ตะเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีตอนบ่ายของวันพุธเด้อค่ะเด้อ มาเบิงมาเบิงมาเบิงมื้อนี้หญิงกิกกี้จะเอาอะไรมาสู่กินค่ะพี่น้องค่ะ บักม่วง บักม่วงดองค่ะ บักม่วงดอง เบิ่งบักม่วงน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นิดๆ บักม่วงดองส้มติดใจค่ะ จะเอามาจิ้มกับน้ำพริกปลาแดกค่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย จะกินก่อนจะไปเฮ็ดงานพร้อมกับข้าวต้มมัดเอาไว้แก้เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มามามา บ่เว้าหลายใหญ่หาง ขอซิมก่อนเด้อ ขอซิมก่อน The mango mango vi har ligget til salt til 4 dager nå sånn. Veldig sur mango, baby mango ค่ะ Jeg skal spise for jeg er på jobb med sterk chili sauce. นี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาซิมเบิ่งก่อน โอ้ ส้มค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เปรี้ยว Kjempesur, men kjempegodt. โอ้ย แซ่บๆ ค่ะ มันส้มแต่ว่ามันยังแซ่บ มันไม่ได้ส้มแจ๊ดแลด พี่น้องฮู้คำว่าส้มแจ๊ดแลดบ่ค่ะ ส้มแจ๊ดแลดก็คือส้มแจ๊ดแลดนั่นแหละ คือส้มแบบเปรี้ยวแบบไม่มีรสชาติอะแม่ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเปรี้ยวอร่อย มา หน่วยละคำเลยค่ะ ชิ้นละคำเลย เครื่องหน่วย น้ำพริกปลาแดกค่ะ น้ำพริกปลาแดก แล้วก็ใส่หัวหอม เสียดายบ่มีข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ มา บอกเลยว่า จวดจ้าด จุบเจ้า และก็เจ้มจน โอ้ กินก่อนไปเข้างาน สิบ่ขี้แตกบ่เนาะบัดพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อค่ะ ใส่คำบ่สุภาพ ใส่คำบ้านเฮา บ้านๆ บ้านเราค่ะ อย่าไปซีเรียสหยังหลาย นี่นี่นี่ มา มา ฟินเวอร์ <laughs> แซ่บค่ะเพื่อนๆ อันบ่ได้คุยค่ะ ไปซื้อร้านไทยมา มะม่วงดอง ปกติก็มักบักม่วงหน่วยน้อยๆ จังซี่ล่ะค่ะ มันแซ่บดี กรอบๆ เลิศ ข้าวต้มมัดค่ะ แก้เจ็บท้อง กินบักม่วง กินบักม่วงเปรี้ยวๆ แล้วเราก็ต้องกินแนวบำรุงท้องเฮาแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิบ่ได้แสบท้องเนาะ The ris. Jag plockar ris innan till bananbröd. Det innan ris, det har sån coconut och så coconut milk och så ris och så sugar och så banan. Har bananboll. มันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ ตัวนี้มันเป็นไส้เผือกค่ะ เนี่ย มันก็สิเป็นจั่งซี้ Det er kjempegod. Du kan bli matt av den. ยืนกินนะคะพี่น้อง ขี้คร้านหามุม เพราะว่า มุมในบ้านมันจะเป็นไฟสลัว เขาเลยยืนกินอยู่ครัว กินอยู่มุมใดบ่สำคัญนะเนาะค่ะนะ มันสำคัญที่ว่ากินแล้วมันแซ่บ <laughs> นะ ฟ้าวค่ะ ฟ้าวแล้วไม่ล่า เพราะว่า วันนี้ตื่นสายนะ ตอนนี้ที่ประเทศนอร์เวย์ก็บ่าย 2 ค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยต้องไปเฮ็ดงานบ่าย 3 ต้องเดินไปทำงานเนี่ย เดินก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ชีวิตอยู่นี้ต้องดิ้นรนค่ะ ฝนก็ตก โอ้ย ลมก็พัด เข้างานบ่าย 3 ปิดร้าน 5 ทุ่ม แซ่บ ทุ่ม ย้อนกลับมาหาบักม่วงอีก เพิ่นผ่าเอาเม็ดมันออก มา เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมค่ะ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะ มาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองได้กินของบ้านเฮามันมีแฮง มีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มา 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 <laughs> เวอร์ เป๊ะเวอร์ ไปแล้วครับเพื่อนๆ มากินอ่างพี่น้องสิดอก ผู้ใดมาเปิดเบิ่งก่อนนอน ระวังเด้อ ระวังเด้อ บ้านเฮาก็สิ 2 ทุ่มเนาะ แต่บ้านเฮาหาบ่ยากดอกกับของแบบนี้นะ ก็ตามเคยกับเพื่อนๆ เอ้ย มากดติดตามหญิงกิกกี้แหน่เด้อ ฝากแชร์ไปเพื่อนๆ ได้รู้จักเพจในเนาะ อันนี้ ให้รู้จักไอ้หยังเกาะช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อค่ะ รักน้อยๆ ฮักนานๆ มากดไลค์ กดให้กำลังใจ กดซับสไครบ์ ใบบักกูดให้หญิงกิกกี้เด้อค่ะ ผู้ใดมากดก็ขอให้รวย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  ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อค่ะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เมืองไทยค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่นอร์เวย์จงสู้สู้สู้ต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สู้ไปนำกันค่ะ อย่าไปย้าน คนเฮาเกิดมาชาติเดียว สู้อย่างเดียวค่ะ พี่น้องเอ้ย ก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ จงมีแต่ความสุข ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ Ønsker alle ha en fin onsdag ettermiddag นะคะเด้อ จุ๊บๆ บ๊ายบาย บ๊าย